คอนโซลใหม่กริบไมล์น้อยมากๆนะคะ
คุณได้ไปคุ้มมะเนี่ย
ใช่ใครได้ไปคุ้มจริงๆนะคะ
มีแครี่บอยให้อีก
มีหลังคาแครี่บอยให้ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะ
อู้
เกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้เรียกว่ารุ่นนี้เรียกว่าครบครันจริงๆ ครบครันจริงๆนะคะพี่ที่หารถเข้าบริษัทอยู่นะคะพี่ติดต่อกิ๊บมาได้เลยนะคะซื้อสดไม่มีแวตนะคะพี่เช็คประวัติได้เลยแล้วก็ไมล์แท้นะคะ
พี่เขาบอก พี่เขาบอกว่าเครื่องเครื่องเดินเรียบมากเลย
นะคะเครื่องเดินเรียบจริงๆพี่
โอ้โหแล้วไม้หมื่นเก้า
ใช่ไมล์หมื่นเก้า
รีโว่สี่ประตูราคาสดผ่อน
พี่
สดเท่าไหร่ เริ่มต้น
สดเท่าไหร่เริ่มต้นอยู่ที่
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
อู้ยคันนี้เลยเนี่ยได้เกียร์ออโต้ด้วย
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันพี่ซื้อสดไม่มีแวตแล้วนะคะ
โอ้ ย
พี่ได้เกียร์ออโต้ไปด้วย
นี่รถหน่วยงาน
ได้สี่ประตูไปด้วยแล้วก็ได้แครี่บอยไปด้วย
รถรถหน่วยงานวิ่งน้อยเข้าศูนย์ตลอดโอ้โหมีคนรู้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะพี่เป็นรถหน่วยงานวิ่งน้อยเข้าศูนย์ตลอด